สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีเป็ดพะโล้กับส้มตำนะครับ มาชวนผู้ชมแซ่บๆไปกับพวกเรานะฮะวันนี้ใช้เป็ดตัวใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม
ตัวบิ๊กเบิ้มเลย
อกแน่นๆตำปูปลาร้าแซ่บๆครับผมลุยครับผม
คอยาวๆนะเป็ด
เอา พูดถึงคอก็จัดไปก่อนเลย
โอ้โหคอยังยาวเลยอ่ะ
<laughs>
กินหนังคอคุณผู้ชม
เป็ดมันจะเนื้อหนึบกว่าไก่ผมเลยเอาเป็ดมานะคุณผู้ชมกินไก่เรากินบ่อยแล้ว ดูดิ แบ่งขาตุ้ยให้หนึ่งขา คุณผู้ชมก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผมหรือว่า ใครอยากกินส้มตำก็หาซื้อส้มตำมากินกับพวกเราเลยนะครับ อันนี้ตีนเป็ดยกให้หมานะกันนะ ไป
เนื้อเยอะมากตรงคอ
เด็ดมากส้มตำหน่อยไหม
อร่อย เนื้อหนึบ
เอ้าหัวไม่กินอ่ะ
กินอันง่ายๆก่อน
หนังเป็ดมันก็อร่อยเนาะ คุณผู้ชมมีขนมจีนครับผม ขนมจีนไม่ได้
หิวข้าว หิวข้าวมากเลยวันนี้
ลุยลุยลุยเป็ดเป็นตัว
น้องพี่เข็ม
เมื่อกี้สะดุดครับผม <laughs> บอกแล้วยายหมามันมาอยู่ในถ้ำเดียวกันมันกัดกัน
แย่งกัน
ดีนะ ถาดไม่ตก
จะหายใจคว่ำ
ถ้าถาดตกนี่เอง
อดกินเลย เนื้อแน่นมากเป็ดอ่ะ
จะแขนเสื้อให้เป็นประโยชน์ <laughs>
คุณผู้ชม
เนื้อนุ่มจริง นั่นน่ะอร่อยรู้ไหมหัวเป็ดอ่ะ
ใช่ ที่แกมาให้กินวันนั้นผมชอบเลย หนังมันมันอ่ะ หนังเป็ดมันมากอ่ะ
หม้อขนาด มันมีอะไรบ้างในหัวเป็ดอ่ะ
มีหลอดลม มีลิ้น
ไม่ต้องพูดละอย่างนี้
<laughs> มีหลายอย่าง
คุณผู้ชม
ผมคิดว่าเนื้อมันมีไม่ค่อยเยอะแต่เนื้อเยอะมากเลย เยอะกว่าหัวไก่
ขอมั่งขอมั่งขอมั่ง ตัวไหนง่ายๆอก อกแน่นเปี้ยเลย แยกส่วนให้ ฉีกเลยแล้วคุณผู้ชม มือล้างแล้วครับ <laughs> เลยส้มตำไม่ลดเลยนะกินส้มตำบ่อยส้มตำไม่กินเลยอ่ะ
เป็ดอร่อยอ่ะวันนี้
จะไปล้างมือน้ำก็ไม่ไหลมันแผลบเลยนะ มาครับคุณผู้ชม ไปเต็มถาด
หนังเป็ดอร่อยอ่ะ
ขมทั้งน่องทั้งโครงเลย
อกแน่นมาก
เลือกไม่ถูกครับว่าจะเลือกอะไรดี
โอ้ยสองใจเนี่ย
สี่ใจแล้ว สองใจมันน้อยไป
หลังไม่เป็น <coughs> แข็งอร่อยนะ มันเลย
หนังมันกว่าไก่ เดี๋ยวทิ้งก็เสียดาย
เลาะทั้งโครงเลย
ทิ้งก็เสียดายคุณผู้ชมมีเนื้อ มันอร่อยอ่ะ คิดว่าตัวไหนของเป็ดอร่อยสุด
อกแน่น น่องนี่แบบว่า แน่นแน่นกว่าไก่ แต่ไม่แน่นเท่าอก ผมว่าน่องอร่อยสุด น่องกับปีก อันนี้ผมชอบนะชอบน่องกับปีก แล้วก็คอเป็ด <laughs> เนื้อเยอะเลย ดูเนื้อ แน่นมาก
น่องมันละกันเกี่ยว
อยู่ในท้องแล้ว
เหรอ มันเร็วมาก
คุณผู้ชม มาเด้อ เป็ดเป็ดเป็ด
เอาคอไหม จับคอไหมฮะ
เอานี้ยังไม่หมดเลย
มือมันเปื้อนหน่อยนะครับผู้ชมปากอาจจะ มันหน่อยนะครับผม เป็ดนะครับมัน <laughs> ส้มตำก็เด็ดมากเลย ปูปลาร้าผสมตำไทย อันนี้อก เดี๋ยวนนท์จะเนี่ยนนท์มันชอบตรงนี้คุณผู้ชม
ก้นไก่
นี่เอา
โอ้ยก้นเป็ด ผมบิ๊กสะบึ้มกว่าไก่อีก
เออ แต่ตูดเป็ดว่า มันเหม็นเหรอไม่กินเหรอ เอาเนี่ยมัน
โอ้ผมว่ามันเยอะเกินอ่ะเอาไว้ดีกว่า
อ้าว
มันเยอะ
มาวันก่อนยังกินตูดไก่ไม่เหลือเลยครับ
ตูดไก่มันแบบอร่อยไง อันนี้แบบตูดใหญ่มาก <laughs> มาละมาจากไหน เริ่มร้อนแล้วอะอยากเล่นน้ำไปเกม ไปหาแนวเล่นน้ำไหม มา
นอนในห้องดีกว่า
มันไม่ชื่นใจเท่าอยู่ในน้ำหรอก
อาบน้ำดิ
มันคนละฟิว
ไปเล่นน้ำก็กว่าจะไปถึงก็ร้อนมากคุณผู้ชม เล่นน้ำตากแดดอีกขึ้นมาก็เป็นไข้อีก
หาเรื่องที่เป็นร่มๆอ่ะ
กว่าจะไปถึงก็ร้อนอ่ะ อิ่มเป็ด
โอ้โห พี่เกม
เหรอ
กินโครงหมดเลยอ่ะ ซัดโครงหมดเลย
นึกถึงตอนที่อยู่กรุงเทพกินโครงไก่เป็ด
MK อ่ะ
อันนี้เหลือไม่เป็นไรครับผม
เพราะว่าเนื้อทั้งนั้นเลยนะ
<laughs>
เนื้ออกกับเนื้อ ก้น
พอละ เป็ดตัวปักไงบเหลือแล้วเนี่ย
ทุกนี้มันอ่ะคุณนำพี่เกมกินหมูได้เป็นตัวเลยทุกวันนี้ มันข้าวแทบ ตั้งแต่สอนเหล็กมา ไม่เถียงด้วยแสดงว่าจริงไง ฮะ <laughs> โชคดีอ่ะ ไป
กินเป็ดก็ฟินฟินกว่ากินไก่อีก
มันแน่นกว่ามันเคี้ยวแบบเต็มปากเต็มคำเลย
อร่อยกว่า รสชาติมันอร่อยกว่าเนาะมันหนึบกว่า
มันแน่นผมชอบตรงมันแน่นนี่แหละเนื้อมันแน่น
อีกคนหนึ่งแน่นอีกคนหนึ่งหนึบอีกคนหนึ่งแน่นครับพี่ชม
อ๋อธรรมดา texture ลิ้นคนเราไม่เหมือนกัน
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้กินตอนกลางคืนนะครับผมเอา
กินอีกเหรอ ไม่เอาให้คนอื่นบ้างเหรอ
คนเรามันต้องกิน3มื้อไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อร่อยมาก